สวัสดีครับพี่น้อง สุขุสุคนครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องออกมาเลี้ยงแพะอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าแล้วพี่น้อง พาแพะพาขึ้นมากินหญ้าอยู่แถวทางหัวนาพี่ครับ คันแดนทางพี่ครับ กับตึงแท้นี่ หญ้าหกหญ้างามครับหญ้าอ่อนๆนะครับ เพิ่นก็กินหญ้าแทบทุกชนิดเลยครับต้นไม้ต้นหยังก็ตามทางเพิ่นกินเบิดนะครับ กินจนเตียนเบิดเลยครับแถวนี้ แต่ว่าประมาณ เกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วครับขึ้นมากินอยู่นี่ ก็ กำลังที่ มีโอกาสได้ถ่ายคลิป นะครับถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอไว้ ให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ อากาศร้อนหรือเปล่าครับ แล้วก็ยังไข้อยู่บางเทื่อมันก็มีอัน ขี้ฟ้ามาบดบังอยู่ตะเวนพอได้เย็นแหน่ จักหน่อยอยู่ ครับแต่ว่า มื้อนี้ก็หลักๆก็คือร้อนล่ะครับ ยืนตากแดดครับบ่เดี๋ยวก็ตั้งร่มมานำมื้อนี้ ลืม นะครับ พอดีอัน นัดพ่อค้าเพิ่นไว้ประมาณบ่าย 2นั่นล่ะ ก็เลย ออกมาประมาณเที่ยงนี่ก็เลยปล่อยแพะออกมากินหญ้าเลยสัมพังพ่อค้าเพิ่นมานะครับ บ่สู้ดีปานใดครับราคาแพะเดี๋ยวนี้ แพะรวม ตั้งแต่ 18 กิโลขึ้นไปนี่ครับ ฮอด40 กิโลนี่ ราคา65 บาทเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ ราคาตกต่ำตกต่ำหลายนะครับ แต่มันได้เลี้ยงแล้วก็ต้องเลี้ยงครับอาศัยว่าเราบ่ได้มีต้นทุนการผลิตอิหยังมากมายนอกจากเราใช้แรงงานนะครับใช้แรงงานในการจั่งซี้ครับมาย่างเลี้ยงย่างเฝ้าเพิ่นจั่งซี้ล่ะ ครับ แล้วก็บางเทื่อก็ตัดผักเกษตรผักกฐิน มื้อนี้ต้องตัดแล้วครับเพราะมื้ออื่นไปทำงานนี่เราต้องตัดไว้ให้กินมื้ออื่นนำมื้อแลงสิไปตัดผักเกษตรไว้จักรถหนึ่งอยู่ ครับค่ำๆจัก 4-5 โมงแลงพู้นล่ะ จึงสิไปตัด แต่ช่วงนี้ก็สิปล่อยเลี้ยงซะก่อน ฮอดช่วงประมาณบ่าย โมงกว่าๆนี่ก็เข้าคอก เข้าคอกแล้วก็รอพ่อค้าเพิ่น แล้วก็ช่วงค่ำก็ประมาณ4 โมงก็ออกมาปล่อย ออกมาอีกจักประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงหลังจากนั้นเราก็สิ ใช้เวลาช่วงค่ำน่ะไปตัด รอๆสิค่ำครับไปตัดผักเกษตรเอาไว้เตรียมไว้กินมื้ออื่นเพราะมื้ออื่นเราบ่ได้ปล่อยเลี้ยงนะมื้ออื่นเราสิไปทำงานพี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ผมว่ามันเป็นมืดๆจั่งใดมันย้อนแสง นะครับ เริ่มอิ่มแล้วเด้ครับออกมาประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเริ่มอิ่มแล้วเริ่มยืนแล้ว เริ่มยืนเบิ่งแล้ว พวกนี้ก็เริ่มสิถอยแล้ว ครับ หญ้าแทบทุกชนิดเลยครับเพิ่นกินแทบทุกชนิดนะครับเพิ่นบ่ค่อยเลือกปานใดดอกก็สำบายดีอย่างหนึ่งอยู่ว่าเขาเจ้าบ่ได้เลือกกิน บ่ได้เลือกหญ้าปานใดนะครับ จักหญ้าจั่งซี้นี่ปกติเพิ่นก็กินแต่ถ้าตัดไปนี่ คือจั่งช่วงฝนตกว่าหั้นนี่ รถเรา <coughs> ล้มๆๆๆรถเรานี่ ขนผักกฐินผักเกษตรเข้ามาว่านี่เราก็อาศัยตัดหญ้าหมู่นี้ครับ หญ้าแบบนี้แหละครับที่กินก็กินอยู่ แต่ว่า คันมาปล่อยเลี้ยงจั่งซี้คันต้นใหญ่จั่งซี้เพิ่นบ่ค่อยกิน มันบ่ค่อยกินแต่ว่าคันต้นอ่อนๆเพิ่นกินดีต้นน้อยๆนี่ครับ แดดแล้วครับตอนนี้แดดแล้ว ทั้งกันแท้ครับเพิ่นบ่ลงไร่นาหรอก มีน้ำมีจืดๆมีเป็นมีน้ำมีขี้ตมนี่จั่งใดเพิ่นก็บ่ลง เพิ่นก็เลียไปจั่งซี้ล่ะ เลียคอไปก็กินแต่ยอดหญ้าใบหญ้าดอกหญ้าแต่ว่าสิให้กินข้าวกัดข้าวนี่บ่มีครับบ่กิน รู้จักความอยู่ บ่กินบ่ได้ไล่ยากเว้นเสียจากว่าเพิ่นสิตำกันแล้วเพิ่นสิโดดลงแค่นั้นล่ะจั่งว่าสิลงน้ำ ก็พยายามไปเรื่อยๆพี่น้อง ครับเป็นกิจวัตรประจำวันครับ ถ้าเรามีเวลาเราก็สิมาปล่อยเลี้ยงทันทีเลยเราสิบ่นั่น เราสิบ่ขังถ้าเรามีเวลา น้อยหลายชั่วโมงหนึ่งครึ่งชั่วโมงก็ปล่อยออกมาก็ยังดีกว่าเราขังไว้ตลอดครับพี่น้องอย่างน้อยๆเพิ่นก็ได้ย่างออกกำลังกายนะครับ เป็นการเสริมสร้าง เสริมสร้างเพิ่นไปในตัวนำครับออกกำลังกายครับก็คือคนนี่แหละครับ นะครับแต่ขังไว้อยู่ใน สถานที่ก็ขังหลายบางทีมันก็เครียด นะครับบางทีมันก็เครียดก็ออกมาย่างเล่นจั่งซี้ปุ๊บบางทีก็เพิ่นก็ สดชื่นขึ้นร่าเริงขึ้น นะครับตั้งใจกินดีอยู่ครับเพิ่นก็ พากันกิน เริ่มกิน บางตัวก็กินเครือไม้ บางตัวก็กินหญ้านะครับ นี่ชนกันแล้วตำกันแล้วจั่งซี้ล่ะ แท้งลูกประจำครับตำกันท้อง อ่อนๆตำกันสิแท้งออกถิ่มหลายหลายแม่ละหลายเทื่อละ ครับแต่เสียดายอยู่ลางเทื่อ แต่มันก็เป็นเหตุสุดวิสัยเด้ครับเพราะมันห้ามเขาบ่ได้เพราะว่าเขามันมักชนมักหยังกันอยู่แล้วจั่งซี้ แล่นชน นำท้องนำซี่โครงนำหยังกันจั่งซี้เป็นประจำ นะครับลางเทื่อก็ชนใส่ฝาผนัง ใส่รั้วจั่งซี้ครับที่เราแอ้มไว้ ลางเทื่อนะครับ นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย เกษตรกรนะครับ เกษตรกรวันหยุดก็จั่งซี้ประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าก็เป็นทุกมื้อล่ะวะแต่ว่าหลักๆก็คือเราก็สิมาทำหน้าที่จั่งซี้วันหยุดได้เต็มที่นะครับ เราก็เฮ็ดอาชีพเสริมไว้ครับพอสักวันหนึ่ง อีกบ่โดนนะปีหน้าเราก็เกษียณแล้วเราก็สิบ่มีงานประจำทำแล้วเดะ ว่าเราก็สิอาศัยอาชีพเสริมพวกนี้แหละพอได้มี รายได้ให้เจ้าของครับถ้าเราบ่เฮ็ดสำรองไว้ปุ๊บถึงมื้อนั้นแล้วปุ๊บเราสิมาเริ่มต้นเฮ็ดใหม่นี่เราก็ต้องใช้เวลาอีกโดนนะครับกว่าสิเห็น ดอกเห็นผลเห็นตัวเงินตัวทองตอนนี้เราเริ่มมาเป็นปีเป็นปี2ปีแล้วปุ๊บนี่ตอนนี้มันเริ่มอยู่ตัวแล้วทุกอย่างครับถึงกำหนดเรานับเดือนไปเลยเราสิขายตอนใดบ่ล่ะเราแพะเราเริ่มท้องเดือนนี้ปุ๊บเรานับไปเลยว่าอีกจักเดือนเราสิได้ขายมันเป็นรุ่นเป็นรุ่นเป็นรุ่นครับรุ่นละ5ตัว6ตัวประมาณนี้ครับได้ขายอยู่ประมาณนี้ จั่งมื้อนี้ก็สิขายอยู่ประมาณห้าหกตัวจั่งซี้ล่ะครับ เป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นรุ่นครับ จั่งรุ่นต่อไปก็มีสำรองไว้แล้ว ก็อีก 4 เดือน 5 เดือน เฮาก็สิขายอีกจั่งซี้ครับ มีสำรองไว้ประมาณสี่ห้าตัวคือกันจั่งซี้นะ มันเป็นชุด เป็นชุด เป็นชุด เป็นชุดครับ ก็ถือว่าเฮาก็ มันเป็นอาชีพเสริมที่ก็พอได้ใช้ย้อนมันน่ะ มันราคาสิบ่ดีปานใดก็ตามซ่าง แต่ก็ถือว่าเฮาเลี้ยงไว้เพื่อเวลาเฮาฉุกเฉินบ่มีเงินใช้จั่งซี้ เฮาก็สามารถที่เอิ้นพ่อค้าเพิ่นมาซื้อ พอได้เงินใช้ได้นะครับผม ก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่น่าเฮ็ดคือกันครับ นอกจากเฮาสิเลี้ยงแพะแล้ว เฮาก็มีงัวคือกัน เลี้ยงงัวคือกัน เลี้ยงงัว เฮ็ดนา เลี้ยงปลานะครับ โครงการที่เฮ็ดต่อไปนี่หลายอย่างอยู่ครับ แต่ว่ามันต้องมีเวลาก่อน เกษียณก่อน เฮามีเวลามาอยู่นำ อยู่เฝ้าอีหลีจริงๆจังๆ เฮาจั่งค่อยสิเฮ็ดได้ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่าง เฮาเลี้ยงสัตว์บางอย่างเนี่ย เฮาต้องอยู่เฝ้าเป็นประจำจั่งซี้นะครับ มันเสี่ยงกับการที่ถูกหมามาหลอยกัดจั่งซี้ หรือว่ามีขี้ขโมยมาหลอยเอาเนี่ยจั่งซี้ เฮาต้องมาอยู่นำเป็นประจำจั่งซี้นะครับ ต้องมีเวลามาอยู่จริงๆจังๆครับ แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็เอาไปส่ำนี้ซะก่อนครับ อีกปีหน้า ผ่านกันยาปีหน้าไป เฮาก็สิได้มีเวลามาอยู่นำเขาเต็มที่ทีเดียวครับผม ก็คลิปนี้ก็คงสิใช้เวลาเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ติดตามรับชมแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งให้แจ้งเตือนนะครับ ขอบคุณพี่น้องเด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาเป็นกำลังใจสู่ผู้สู่คน ขอบคุณและสวัสดีครับ